ลองเก็บตัวเงียบเหนื่อยมามากลองอยู่เงียบเงียบอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเกี่ยวเอามันออกไปเที่ยวกลับมาพอเจอเขาก็ทำยากเธอที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่งไอ้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอคนเดียวยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันว่ารักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงกว่าเก่าเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไฟมัวมืดมนในฟอนของเรา จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ว่าใจเต้นบอกว่าใช่แล้วคนอื่นว่าไม่ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง เพราะเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอคนเดียวยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันก็รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ว่าใจมันแรงกว่าเก่าเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฝนของเรา จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอคนเดียวยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันว่ารักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงกว่าเก่าเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ ไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยยังเหงา ยังไงคะ มีเราเป็นเสียงเพลง ดีใจ ขอบพระคุณค่ะ
เข้าสู่กับบรรยากาศช่วงโชว์ต่อนะครับ ยาว
แฟนไม่ชวน สุดแต่เทละสายแม่คู่ควร พ่อกบใหญ่หอยหวนมาสุดเป็นอย่างกัน
สัญญารองไปทำน้องมันโท สัญญารองไปทำน้องมันโท ฝนตกลงละโมงไทยบ้านทุ่งเย็น ใจรถเต้นนี่เย็นนี่เป็นก็เลยแต่ละเหลียวลงไปอาราเดินละเบิงผู้ของนาง งามไหนดีอีสานเฮาเอ้ย เป็นตาต้องละเที่ยวเบิ่งโจรตะเวนละคำคอยสาวน้อยคอยหวน สุขที่ล้นท้องถิ่นแดนกลางหาบังอาจใจชายไม่กายยามดี มีปะน้อย
สวัสดีพี่น้องเอ้ย ล้านแตกจนได้ครับ
อ้ายละน้องบ้านป่ามาดอนตามตอนไม่ไหนแก้วใส่เรื่องราว คนตาน้อยมานาเดินหน้าตรงฝนตกลงละโมงเป็นคงตกเย็น ใจรถเต้นใจเห็นละคนบังให้ใจเดียวลงไปได้เดินละเบิ่งผู้ของนาง งามไหนดีอีสานเฮาเอ้ย เป็นตาท่องเที่ยวเบิ่งโจรตะเวนละคำคอยสาวน้อยคอยหวน สุขที่ล้วนท้องถิ่นแดนกลางเขาที่ไหนไถนา ตอนมันก็เคยอยู่ แต่ว่าก็เคยเป็น ขอบคุณหลายๆ ครับ สร้างจักรพันธ์ สวัสดีพ่อพี่น้องครับ
เอาให้กินนะ ไม่ใช่ให้อาบ เอาให้กินนะ ไม่ใช่ให้อาบ อาบหมดแล้วเนี่ย เปียกหมดแล้วเนี่ย
ขอบคุณมาลัยจากพี่หมอโอเล่ด้วยนะคะ
ย้อน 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 เออ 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 จิ้มพี่ดีใจแล้วล่ะ
จิ้มพี่ดีใจแล้วจ้า ให้สาวโมนาลงมานอนตากลม ใจชาวพ่อพ่อมากลมคงไม่พลาดให้ชมลอยลงวารี เขียดอีบ่ต้องมันจะตก อาบน้ำสนุกใจกระโดดตีลังกา พอให้พวกคุ้มยิงขึ้นมา คงไม่เกียดนาจะรบกวน แม้ว่าน้ำตาบ่อยากลง นึกอยากขอโทษโกรธแฟนไม่ชวน สุดแต่เทละสายแนมคู่ควรพ่อกบใหญ่หวยหวนมาสู่เป็นอย่างกัน
สัญญารอไปทางน้องมาตก สัญญารอไปทางน้องมาตก ฝนตกลงไทยบ้านเย็น ใจรถเป็นละเห็นละเพื่อนละใส่นี่เดี๋ยวเรื่องไปละละละเบิ่งผู้ของเรา งามไหลดีอีสานเฮาเอ้ย เขียนกับพ่อละเที่ยวเพิ่มจวดตะเวนละคำพรอีสาวน้อยไปหอนทุกสิ่งล้วนละทองทิ้นแดนกลางน้ำละการใจชายฝ่ายฝ่ายยามดีมีป่าน้อยป่าไส้แดนอังกฤษที่ยังมาหล่นก็จนแท้แต่พอไอ้และน้องบ้านป่ากระรอนต่างสอนได้ใจจังใส่เรื่องลาวทำนาน้อยละนาเดินหน้าถูกใจกระสงต่อตั้งกระวังได้กะแงถึงหน้าแรงละบางละบ่ทันดูเดือนหัวคนเวียนมาไถนาเตรียมไว้เตรียมใส่ข้างลงน้ำละไม่ไฟวิไฟแสงปืนพื้นบ้านก่อนเดินพ่อแม่เอิญให้ลูกน้อยคนไว้เตรียมไว้ไว้ไถนาอยู่สุวรรณบ่เคยเว้นอยู่สุวรรณบ่เคยเว้น
เออสวยมากเลย
ขอเสียงแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงดังๆนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจในมื้อนี้ค่ะ
เอามาโยกกันแนวความฟ้อนเหมือนสาร กับการรับขึ้นเป็นทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในการแสดงชุดสาวน้อยเหวไว้ ศิลปะทางเพลงอีสานบ้านเฮาเด้อลูกน้องเข้ามาเด้อ เบิ่งละครเพลินละมันสะเทือนหัวใจ
ครับเอ้ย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  เฮ้ย เอ้ย
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่พี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
ในเขตกทม
ครับ
พี่น้องในเขตปริมณฑลครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆ
ที่ให้การสนับสนุนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดท้าย กับอีสานบ้านเฮามือนี้ มือฮื้อพอกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่บ้านหนองสองห้องครับตำบลทับปังอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
จวดบ่พี่น้องจวดบ่ มื้อนี้แฟนคลับ FC สาวน้อยหลายอีหลี ล้านแตกอายะ สุดยอดนี่ FC ตัวจริงตัวยง พี่ไพบูลย์ นี่แหละครับ FC สาวน้อยมันต้องอย่างนี้ครับแหม สุดยอดครับพี่น้องครับ วันนี้ร้านแตกจนได้ ขนาดว่าฝนตกยังต้องได้เล่นที่เดิม เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับล้านแตกอาญาจนได้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้นำเด้อคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ